วิธีการเติมเงินนะครับเพื่อรักษาเบอร์เก่า ก็เติมได้ทุกเบอร์นะครับที่เป็นเติมเงิน เข้าไประบบครับแตะ3ขีดครับ <coughs> เข้าไปในระบบนะครับแตะ3ขีดแล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ครับเข้าสู่ระบบแบบนี้นะครับเราก็เข้ารหัสสมาชิกของเรา นะครับรหัสสมาชิกของเรานะครับใส่ไปพร้อมรหัสผ่านนะครับ พอใส่รหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่ระบบครับ เข้าสู่ระบบครับ นะครับ รอนะครับรอสักนิดหนึ่งนะครับพอเข้าระบบมาปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อหน้าเราเนาะ ขึ้นชื่อเราครับแล้วก็แตะไปที่3ขีดครับในกรณีที่มีโบนัสนะถ้าไม่มีโบนัสก็สามารถที่จะโอนเงินเข้ามาในหมายเลขบัญชี 421 240 8390 กสิกรวิเชียรนะครับ ก็ส่ง หมายเลขรหัสที่จะให้เข้าไปในรหัสสมาชิกของ Top Up to Rich ด้วยนะครับหลังจากที่ เราเข้าสู่ระบบแล้วก็แตะมาที่3ขีดนี้ครับ พอแตะ3ขีดปุ๊บมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนาะเราก็มาดูที่ฟังก์ชันของการเติมเงินครับ ช่องเติมเงินเนี่ยมันจะมี2ฟังก์ชันครับ ช่องเติมเงินมันจะมี2นะเติมเงินมือถือเนี่ยมันจะมี2ช่องครับ ถ้าเราต่อโปรกับบริษัทเราก็แตะไปที่เกตแต่ถ้าเราจะเติมเงินนะครับแตะไปที่เติมเงินครับ เติมเงินเพื่อรักษาเบอร์เก่าเนาะ เราเครือข่ายไหนครับเราแตะไปครับ เราเครือข่าย True Move หรือ dtac เราก็แตะไปนะครับในที่นี้ก็คือ True Move นะครับครับเราก็เข้าไปในโหมดของเครือข่ายแล้วเราก็แตะไปที่ เติมเงินครับ นะครับเติมเงินนะฮะเห็นไหมครับเราแตะไปเลยครับว่ากี่บาทครับ ถ้าเบอร์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้แค่รักษาเบอร์เนาะถ้ารักษาเบอร์เนี่ยถ้ารักษาเบอร์อย่างเดียวเนี่ยเติมแค่10บาทพอครับ10บาทครับก็จะขึ้นมาที่10บาท แล้วก็ใส่หมายเลขปลายทางครับ ใส่หมายเลขปลายทางเนาะยกตัวอย่างนะครับใส่หมายเลขตัวปลายทาง หมายเลขปลายทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้อีกเบอร์หนึ่งนะฮะเติมให้อีกเบอร์หนึ่ง <coughs> เอาเบอร์นี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ number ของเราไป ใส่ number ของเราไป เดี๋ยวผม จะใส่ให้ดู 0 0ดูเบอร์นี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ให้เห็นภาพเนาะถ้าเราเติมเบอร์แล้วให้เห็นภาพเลย เดี๋ยวผมไล่เบอร์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเติม ให้อีกเบอร์หนึ่งครับก็ของผมเองนะฮะ ของผมเองครับ อันนี้อัน เป็น DTAC ครับเครือข่าย DTAC เติม10 บาทพอ หมายเลขครับ0 6 2เบอร์นี้เลยนะครับ062822198นะครับ ชำระนะครับแล้วก็ชำระรหัสของเรานะครับอันนี้ก็ใส่รหัสตัวเองได้เลยนะรหัสผ่าน นะครับใส่รหัสผ่าน นะครับเดี๋ยวผม ใส่รหัสผ่านของผมแป๊บนึงนะครับครับถ้าเติมแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับว่า ระบบได้ทำการ นะฮะหัก TP ในบล็อกเติมเงินมือถือหมายเลขนะครับ ตามนี้เลยครับ10 บาทนะครับนี่ครับ นี่ก็คือวิธีการเติมเงินถือว่าเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าเป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเข้าหรือไม่เราก็แตะไปที่3ขีดครับ แตะไปที่3ขีดแล้วก็ไปที่รายงาน รายงานเสร็จแล้วก็ไปที่ความเคลื่อนไหวครับ ความเคลื่อนไหวแล้วก็แสดงประวัติครับ เราก็จะได้รู้ประวัติว่าเราได้ทำงานของเราเนาะ เห็นไหมครับนี่ นะครับได้เติมเงินมือถืออันนี้ถือว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเติมแน่นอนนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ